สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาแล้วนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาตามคิวนะครับที่ผมบอกว่าจะพามาชมนะครับนะหลิง <laughs> ลิงนะครับไม่ใช่หลิงลิงหลวงพ่อดิ่งนะครับวัดบางวัวนะครับนะลงรักนะครับ องค์นี้นะครับเนาะเนื้อหาเก่าๆมันๆดี ดีนะครับนี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะมันไม่พี่นะครับเนาะก็ดูเบื้องต้นก่อนนะนะครับเห็นไหมครับนะ ความเก่านะครับของเนื้อไม้นะครับเนาะแล้วก็เห็นไหมครับความเก่าความแห้งของเนื้อไม้นะครับแล้วก็ ความมันของรักที่ลงนะนะครับเพราะรักเก่านะครับ ยิ่งเก่าเขาจะยิ่งมันนะครับเนาะนะครับ แต่เขามันแบบมีความแห้งนะนะครับ นี่นะครับเขาไม่ได้มันแบบวุ้นวุ้นปีโป้นะครับนะนะครับ นี่นะเห็นไหมครับแห้ง แต่มันจะมันนะพวกนี้นะครับยิ่งจับคนจับยิ่งมันนะครับ เขาเป็นคุณสมบัติของรักเก่าเขานะเพื่อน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 พี่นะครับนะ นี่นะ ก็นะครับเนาะ เครื่องรางเพื่อนพี่นะครับเครื่องราง ผมจะบอกตลอดนะนะครับเล่นเครื่องรางนะครับมันไม่อะไรมากมายเพราะมันเป็นงานทำมือนะครับไปนั่งชี้ตำหนิชี้นู่นชี้นี่มัน มันออกแนวเลอะเทอะนะเพื่อนพี่นะเป็นเพราะงานทำมือนะครับเนาะนะครับ เหมือนเราเซ็นลายเซ็นนะครับมันเหมือนกันเป๊ะไหมนะครับผมให้เซ็นสามครั้งนะครับมันเหมือนกันเป๊ะไหมล่ะนะครับมันไม่ได้เป็นแบบมีบล็อกบังคับนะนะครับ งานทำมือขนาดเราเซ็นรายชื่อเรานะครับนะไปเบิกเงินธนาคารอย่างเงี้ยนะครับนะ มันไม่มีเหมือนกันละครับเนาะมันเป็น มันมีความขายนะครับแต่มันไม่เหมือนนะครับผมนะเล่นเครื่องรางก็ที่ผมบอกตลอดนะครับเนาะให้ดู ศิลปะนะครับกับความเก่าให้ถึงยุคนะครับผมนะนะครับ ก็ มาดูกับผมนะนะครับว่าเป็นศิลป์ของหลวงพ่อดิ่งยังไงนะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ ลิงหลวงพ่อดิ่งลงรักนะครับต้องขออนุญาตเจ้าของผาด้วยนะครับเห็นไหมครับนะครับ ดูนะครับผมนะ นะครับ สะท้อนหน่อยนะวันนี้ เห็นไหมครับ สินเดียวกันไหมครับนะครับยังกับองค์เดียวกันนะครับนะดูเนื้อหาความเก่าแล้วก็ดูรักนะครับนะครับ เนาะคุณพี่นะครับ นี่นะครับผมนะก็หน้านะครับ ข้างนะครับเนาะดูไปด้วยด้วยกันนะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับอันนี้ก็คือให้ดูศิลป์นะครับเนาะ ว่าเออเป็นของหลวงพ่อดิ่งนะครับแต่ก็เดี๋ยวเราก็มาดูความเก่ากันนะครับผมนะนะครับ ว่าเออถึงยุคไหมนะครับผมนะนะ นี่นะครับเนาะมีจานข้างหลังด้วยเอ้ยมีจาน ข้างล่างด้วยนะครับนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับพอเห็นไหมครับนะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องสองด้วยกันอีกทีนะครับ ก็นะครับเนาะเขาจะว่าบางคนก็ว่าลิงหลวงพ่อดิ่งนะครับหรือนะครับบางคนก็ พูดเรียกว่าหนุมานนะครับเนาะ ก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่ผิดนะครับผมนะก็ไม่ผิด ก็เห็นไหมครับ จะเรียก ลิงหรือหนุมานมันก็คือนะครับ มันก็คืออย่างเดียวกันนะครับเนาะนี่นะครับเนาะดูหางนะครับนะ เห็นไหมครับ ความเก่าของไม้นะครับกับลักนะเพื่อนๆพี่แหลมเนาะนี่ด้านข้างนะครับเนาะแล้วก็ด้านหลังเห็นไหมครับด้านล่างมีจานนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า มาดูสินเสร็จแล้วนะครับเนาะ เราก็มาดูความเก่านะครับ ปึ๊บปึ๊บโทษทีนะเพื่อนๆพี่ นะมาดูความเก่านะครับ ก็นะ เครื่องรางนะเพื่อนๆพี่นะครับนะเครื่องรางนะครับ เครื่องรางเขามีความเก่านะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะวัสดุ ที่เขาเอามาสร้างอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับเขามีความเก่าในแบบของตัวเองนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้นะครับเนาะเป็นกัลปังหาเป็นเขี้ยวเป็นงานะครับเป็นว่านเป็นโลหะต่างๆนะนะครับถูกไหมครับเป็นผงอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เหมือนพระนั่นแหละนะครับเนาะ เขามี คือวัสดุที่เขานำมาทำนะครับเนาะมันก็มีความเก่าของเขาเองนะนะครับแล้วไอ้ที่ความเก่าที่ผมจะพาดูก็คือเห็นไหมครับ มันก็คือความเก่าของ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับความเก่าของเนื้อไม้นะครับเนาะนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นไอเสือดราม่าไอเสือเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ยไหมครับนะครับก็ดูศิลป์ถูกไหมครับดูศิลป์ว่าเป็นหลวงพ่อปานแล้วเราก็มาดูเขี้ยวนะครับ เพราะความเก่าของเขี้ยวอ่ะนะครับเนาะความเก่าของเขี้ยว มันก็ต้องเก่าใช่ไหมครับถ้าจะถึงยุคของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านใช่ไหมครับนะครับ เขี้ยวเก่าแล้วนะครับเนาะนะครับ เอาบางคนก็บอกเฮ้ยถ้าเอาเขี้ยวเก่ามาแกะใหม่ ก็เป็นหลวงพ่อปานสิบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นถูกไหมครับเฮ้ยเราต้องดูรอยแกะด้วยดิเพื่อนๆพี่นะครับที่เขาเรียกว่าผิดธรรมชาตินะครับถูกไหมครับ เออมันถามได้เพื่อนๆพี่นะครับแต่มันก็คิดบ้างนะนะครับนะ ดูพระเขาไม่ได้ดู เขาไม่ได้ดูแค่จุดนั้นจุดนี้เขาดูองค์รวมเพื่อนๆพี่นะครับนะคนเล่นพระคนละเอียด คนละเอียดคนใจเย็นได้เปรียบนะนะครับนะ เขี้ยวเก่าจริงแต่แกะใหม่ยังไงมันก็รู้นะครับนะนะครับยิ่งตั้งใจจะปิดเอ้ย ยิ่งเปอะเปอะเลอะเลอะนั่นแหละนะครับเขาดูเจตนาของคุณนะครับเหมือนพระล้างมานั่นแหละนะครับนะ เหมือนพระล้างไม่ล้างที่เถียงกันหลวงพ่อบ้านแหลมนั่นแหละเหมือนกันมันไม่พี่นะครับนะมันมีเจตนาที่ มันผิดเจตนาผิดธรรมชาตินะเจตนานะครับถูกไหมครับนะครับถ้า พระเขาไม่มีเจตนาอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับนะเห็นไหมครับรอยแกะเก่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันดูองค์รวมมันด้วยพี่นะครับนะมัน มันสงสัยได้นะครับเนาะแต่มันก็ถูกไหมครับนะครับมันต้องเก่าด้วย คือเครื่องรางนะครับเนาะมันต้องเก่าด้วยเนื้อหาที่เอามาสร้างนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้เขียวงาว่าโลหะผงอะไรก็ช่างนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือวิธีการสร้างนะครับนะนะครับว่าเออแกะเก่าไหมนะครับก็เหมือนรอยแต่งตะไบเก่าของพระหล่อโบราณนะครับเนาะ มันต้องเนื้อกลับมันต้องเป็น แนวทางนั้นนะครับเนาะแล้วก็ลัก นะครับลักก็คือสิ่งของที่มีอยู่ในยุคนั้นนะครับเนาะลักจีนลักไทยลักอะไรก็ช่างนะครับเนาะ ลักจีนนะครับเนาะประเทศไทยไม่ได้นำเข้ามาตั้งแต่ยุคนะครับเลิกนำเข้ามาตั้งแต่ยุคหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะเพื่อนๆทำนะ สองสี่กลางๆนะครับนะสองสี่กลางๆเขาไม่เอานำเข้าลักจีนแล้วนะครับเนาะต่อให้เก๊ยังไงมันก็ไม่เหมือนนะครับเนาะ แล้วผมจะบอกไว้เลยนะครับนะผมเล่นเครื่องรางมานะครับเนาะลักเนี่ยนะครับ ลักเก่าลักแท้ลักอะไรเนี่ยนะครับทำเก๊ยังไงก็ยังไม่เหมือนนะครับผมนะ ลักเก๊มันจะออกด้านๆนะครับมันจะออกเปื่อๆเลอะๆนะครับบางทีบางคนก็เอาทองอ่ะนะครับมาทำให้มันเลอะๆเปื่อๆนะครับเนาะ ไอ้ลักด้านๆที่มีทองนะครับนะไอ้ลักอย่างนั้นลักสนามนะนะครับนะไม่ว่าจะอยู่ในพระหรืออยู่ในตะกรุดนะครับนะ นะครับลักแท้ลักเก่ามันจะออกมันๆนะครับเนาะยิ่งเก่ายิ่งมันนะครับนะ มันเป็นลักของเขานะครับแต่ลักมันก็มีแยกออกไปนะครับเนาะลักยางไม้นะครับ ลักข้างลักอะไรลักไทยลักจีนที่บอกไปนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าวันหน้าลักอย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ ธรรมชาติของลักต่างๆนะครับแล้วก็นี่นะครับเนาะความเห็นไหมครับ ความหลุด ลอกของลักนะครับเนาะเห็นไหมครับถ้าเป็นภาษาอีสานก็หลุดเป็นเขิบๆอย่างนี้นะครับเนาะนะครับ ลักเขาแห้งไงครับนะครับแล้วก็ แล้วก็ชิ้นงานเขานะครับมีความเก่านะครับเนาะ และลักเขาเก่าแล้วเขาไม่มีที่ยึดเกาะนะครับเขาก็หลุดนะครับเห็นไหมครับหลุดนะครับเนาะเหมือนพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จเก่าที่ลงรัก พระสมเด็จเก่าที่ลงรัก เห็นไหมครับ มันจะหลุดเป็น มันจะหลุดเป็นอย่างเงี้ยจะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะแต่เรานึกไม่ออกนะครับเพราะพระสมเด็จเขาเขาทำจากเนื้อผงนะครับเนาะ เนื้อผงเก่ามันก็ เนื้อผงเก่ามันก็จะมีไข่นะครับเนาะพอรักเขาเกาะไข่อย่างเงี้ยนะครับเนาะไข่มันก็พองพองพองพอไข่เขาหลุดรักมันก็หลุดออกมาด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เนื้อไม้มันก็เหมือนกันนะครับเนาะไม้ก็มีความชื้นนะเพื่อนเพื่อนวีนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะคล้ายๆกันนะครับ นี่นะนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับเดี๋ยว นะครับ จริงๆจริงๆว่าจะมีองค์หนึ่งที่มาแซงคิวนะครับแต่ ข้อมูลผมยังไม่ไอ้นี่นะครับเพื่อนเพื่อนพี่ช่วยดูหน่อยนะครับนะนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นพาร์กิ้งนะนะครับพาร์กิ้งนะครับเนาะพาร์กิ้ง นะครับดูเพื่อนๆดูนะครับ ตะไบโหดมากเลยนะครับยังเก่านะนะครับนะดูเนื้อหานะครับนะ นะครับผมยังลังเลเรื่องที่มานะ ผมยังลังเลเรื่องที่มาหาที่ลงนะครับดูความเก่าเขานะครับเนาะจะดูความคมนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับ ความคมก็คือความปราณีตของพระแท้ดูมือนะครับนะนะครับเนี่ยดูบัวดูอะไรนะครับนะถูกไหมครับเนี่ย คือเขา เป็นพระแท้อยู่แล้วนะนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ พระแท้อยู่แล้วแต่ผม ทีแรกผมว่าจะมาแซงคิวแล้วทีนี้ผมนะครับ ผมหายังไม่แน่นอนเรื่องยังไม่มั่นใจเรื่องสำนักลงนะครับเนาะก็อ่าให้เพื่อนๆพี่บางคนที่ชำนาญสายนี้นะครับเนาะช่วยผมหน่อยนะครับ จะได้หาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปนะครับ รับชมส่องด้วยกันอีกทีนะครับผมนะ มาครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะเรามา ลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ ลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับลงรักนะครับผม นี่นะครับ ดูเห็นไหมครับ ไม้เห็นไหมครับเนาะไม้เขาก็มีไขของไม้นะครับเนาะนะครับเพราะไม้เขามีความชื้นอยู่ข้างในไงครับนะครับ นะครับเนาะเพราะไม้เขาก็เป็นพืชอะนะไม่ไม่พี่นะพืชนะครับเนาะ เขาอยู่ได้ก็ด้วยด้วยเราลดเราลดน้ำถูกไหมครับนะความชื้นมันก็อยู่ภายในนั่นแหละนะเพื่อนพี่นะ มาโดนความร้อนนะครับแล้วก็ ตัดเขามาทำอย่างเงี้ยนะครับตัดไม้มาทำมันก็ใช่ไหมครับ ความชื้นมันอยู่ข้างในมันก็ค่อยๆระเหิดระเหยไปเหมือนกันนะนะครับมันก็เลยมีไขนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะพอไขเสร็จนะครับ พอมีไขมานะครับเนาะรักเขานะครับเนาะรักเขาอยู่ข้างนอกนะครับเนาะเขาไม่มีที่ยึดเกาะมันก็เลยเนี่ยหลุดเป็นเขิบๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะ หรือหลุดเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะคล้ายๆพระสมเด็จนะครับที่ลงรักนะครับตรงที่ดูง่ายๆนะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับแล้วเพื่อนๆไปดูนะครับเนาะ รอยต่อของรักเห็นไหมครับที่ที่ที่หลุดมานะครับนะอยากให้ดูเห็นไหมครับ ความแห้งนะครับ นี่นะครับดูตรงจมูกเห็นไหมครับเนี่ยกำลังจะหลุดต่อเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นี่ รักเก่านะครับเนาะดูตรงดูตรงหูนะครับนะ รักเก่าเขาจะมีความแห้งนะเห็นไหมครับ แต่เขาจะมันนะเพื่อนเพื่อนพี่นะเนาะ มันแห้งแบบมันไม่ด้านนะครับเนาะมันมันแห้งแบบความแห้งของเขานะครับเนาะ แต่มันจะมีความมันในตัวของเขานะครับนะเห็นไหมครับ ดูตรงเส้นในรอยในในรอยหางเห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวซูมไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูธรรมชาตินะนะครับ เขาจะออกแห้งๆนะครับเนาะแต่เขาจะมันนะเพื่อนๆนะผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะนะครับเนาะ อยากให้ดูวันหน้านะครับเนาะ ไอ้รักเก๊นะครับมันจะออกด้านๆนะมันจะออกดำไปเลยนะนะครับมันจะไม่มีเหลือบมันจะไม่มันมันจะไม่อะไรเลยนะครับเนาะ แต่ที่มันอีกอย่างหนึ่งที่เขาพยายามทำนะนะครับมันจะออกวุ้นๆนะครับ มันมันแต่มันวุ้นนะครับมันมัน มันมันแต่มันไม่แห้งนะครับไอ้นั้นก็คือรักเก๊อีกอย่างหนึ่งที่งานอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำนะนะครับ พยายามทำแดงๆให้มันเหมือนชาตินะครับผสมชาติจริงๆมัน มันไม่ใช่นะนะครับมันไม่ใช่นะครับผม รักต้องศึกษาดีๆนะครับผมนะศึกษาดีๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะเห็นไหมครับดูดูดูฝั่งนี้ยิ่งชัดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูตรงขมับท่านนะครับเห็นไหมครับ ชัดไหมเอ่ยเห็นไหมครับ มันจะไม่ด้านนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าพี่นะครับเขาจะไม่ด้านนะครับเขาจะแห้งนะครับแต่เขาจะมีความมันนะครับนะ นะครับ พูดคิดภาพง่ายๆนะครับคิดภาพง่ายๆผมไม่รู้จะพูดยังไงนะเพื่อนๆพี่นะเพื่อนๆพี่เคยดูไอ้นั่นไหมนะครับที่ ที่นักวิทยาศาสตร์นะนักไอ้นักวิทยาศาสตร์ที่ ผมเคยเห็นที่เขาลงข่าวนะเพื่อนๆพี่ครับที่อัมพันธ์อ่ะที่อัมพันธ์ยางไม้นะครับที่ ยุงนะครับเนาะยุงที่ ยุงโบราณที่เขาดูสมัยก่อนนะครับนะ ที่ว่ามันไปกัดเลือดของ มันมีเลือดของพวกสัตว์โบราณนะนะครับที่เขาพยายามจะแบบถอด ดี เอ็น เอ นะนะครับเห็นไหมครับ อัมพันธ์ที่หุ้มๆอยู่นะครับหุ้มๆอยู่เห็นไหมครับ มันใสนะมันมันนะเพื่อนๆนะแต่มันเพื่อนๆพี่ดูมันผ่านอายุมาเท่าไหร่แล้วนะครับเนาะ มันเป็น มันเป็นลักษณะของ มันเป็นลักษณะของ พิเศษของยางไม้อะนะครับของความเก่าของไอ้พวกเนี้ยไอ้ลักเนี่ยลักยางไม้ลักอะไรต่างๆที่ออกมาเป็นส่วนผสมเนี่ย นะครับนั่นเป็น มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่นะครับนะนะครับ เพราะลักเนี่ยครับพวกเนี้ยเขาก็ทำมาจากยางไม้แต่เขาก็ผสมอย่างอื่นนะนะครับเขาไม่ได้ว่า มันก็เลยมีวันนะดำวันนะแดงนะครับรักจีนรักไทยประมาณนี้นะนะครับ แล้วมันก็รักษาสภาพ มันรักษาสภาพ วัตถุที่ห่อหุ้มนะครับผมนะ ก็เห็นไหมครับไอ้ ต้นตะเคียนอะไรเก่าๆที่ตกยางไม้เห็นไหมครับมันจะออกใสๆนะนะครับมันจะออกใสๆแต่มันจะออกเหลืองๆเห็นไหมครับ เหลืองๆมันจะออกมันๆเลยนะนะครับแต่มันแห้งไม่รู้กี่ร้อยปีเหมือนกันที่มันสะสมกันมานะ ตามต้นไม้เก่าๆต้นไม้โบราณนะครับนะมันเป็น มันเป็นสิ่งที่พิเศษในธรรมชาติแล้วกันนะนะครับให้ดูอย่างนั้นนะครับให้ดูอย่างนั้นมันจะมีวันนะอย่างนั้นมันๆอย่างนั้นนะนะครับ มันๆแต่แห้งนะครับจับนี่จะแห้งกึบแข็งปังเลยนะครับแต่อย่างนั้นแหละเพื่อนๆนะครับจะมีวันนะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับตอนวันนี้มา พอดีเด็กๆหยุดเรียนนะครับก็เลยตื่นสายเหมือนกันนะครับก็เลยพูด ตะกุกตะกักหน่อยนะครับไม่ได้ตื่นเช้าไปส่งเด็กก็เลยแบบยังไอ้นี่อยู่นะก็เลยต้องขออภัยด้วยนะครับนะ ตาแบบพูด ติดติดติดขัดขัดหน่อยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับมาช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งช่องนะครับเนาะ ให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ